เนาะ เข้าใจอยู่
ทุกครั้งที่เธอ
ซื้อกันแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อนะ คุยกันมา คุยกัน
แค่เสียง
ซื้อแล้วครับ เดี๋ยวออกไปซื้อเลยจ้าไปซื้อเลยครับ พี่เลิฟครับผม แล้วก็รอบนี้แฟนคลับ FC นุ่นนุนะครับผมจากรอบที่แล้วที่เราได้เห็นการแสดงรอบที่แล้วเนี่ยคือบางคนบางท่านผมก็น้อมรับคำติชมบอกว่านุ่นน่ะร้องน้อยเกินไป แล้วก็นุร้องน้อยเกินไป ผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยศิลปินมันเยอะจริง ๆ เราทำใหม่เราทำสคริปต์ใหม่ ก็อาจจะผิดพลาดบ้างก็ขอกราบประทานอภัยไว้ตรงนี้นะครับ แต่รอบนี้ที่สคริปต์เพลงเนี่ยก็คือได้ทำมาแล้วสคริปต์เพลงในรอบนี้นุ่นร้องตกประมาณ 10 เพลงนะครับ 10 เพลงเป็นขั้นต่ำนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับผมก็ฝากทุกคนไปซื้อกันด้วย แล้วก็จะมีเพลงคู่นุนุ่นเหมือนเดิม ตามจริงอะเพลงคู่นุ่นมีทุกรอบนะครับ รอบที่แล้วก็มีนะครับผม
เกินอยู่นะ
รวมของใหม่ๆหรือเปล่าครับ รวมแล้วครับ ผมตอนนี้คนบอกยอดมาแล้วครับ นั่นคือ 4185 ครับ ผมขาดอีกแค่ 1370 ครับ 1370 ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไปซื้อกันนะครับ รอบนี้นุ่นร้องเยอะนะ FC นุ่นก็ฝากด้วย FC นุฝากด้วย FC แนทฝากด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ 86 แล้วครับผมดันกันต่อครับแนทขอแค่ 370 ให้เหลือแค่ 1,000 ในคืนนี้แนทขอให้ขายได้ 370 คน
แต่เธอทำให้ใจฉันยุ่ง
พี่หลิงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี 1,700 คนด้วยนะ ต้องมีเพลงคู่นุ่นรอบที่แล้วก็มีครับผมรอบที่แล้วเขาร้องเพลงคู่ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอไงรอบที่แล้วมีนะครับ มีนะ รอบนี้ก็มีครับต้องมีทุกรอบอยู่แล้วเพราะนี่คือจุดขายของเราครับ อันนี้เราขาดไม่ได้เลย
เหมือนไม่มีอะไร
ต้องบอกเลยครับ ต้องขาดไม่ได้เลย
เธอรู้ไหมว่าเธอน่ารักเกินเหตุจนฉันเผลอแพ้ทุกครั้งที่เธอมากันอยู่นะตอนเธอพูดชื่อฉัน
ส่วนใหญ่เพลงคู่เนี่ย
ทำใจ
เนี่ยเห็นไหมพอผมบอกว่าบอกมีเขาบอกว่า <coughs> เนี่ยเราเป็นคนสองเพลงก็อันนี้ต้องอยู่ที่เขาครับ คือส่วนใหญ่เพลงคู่ของเขาเนี่ยผมจะให้เขาเลือกกันมาเลยว่าเขาอยากร้องอะไรกันนะครับผม พี่แนทร้อง39อัลบั้มผมมาอย่างมากก็ประมาณ5เพลง6เพลงเท่านั้นเอง ผมกลัวคนเบื่อ ผมร้องอย่างมากนะแล้วผมก็จะร้อง5เพลง6เพลงแล้วก็จะไปปิดท้ายเลยสำหรับตัวผมนะ ท่านใดนะครับที่อยากซื้อกลุ่มปิดก็เชิญได้เลยนะครับผมกลุ่มปิดนะทุกคนตอนนี้นะครับ กลุ่มปิดอยู่ที่4186แล้ว86แล้วนะทุกคนตอนนี้ขอ10 10 86เนี่ยมันขาย14คน4182 4 4186ถ้าอีก16คนเนี่ยจะครบไอ้14คน87แล้วครับผม14คนจะครบ420นะ เสียงดีมากพี่แนทจ้าให้ผมร้องเพลงบ้างได้ไหมล่ะครับ ให้พี่ร้องเพลงบ้างได้ไหม หืม รอบที่แล้วชอบเพลงแนทออยแพลมาร้องก็สามขอบคุณมากครับแต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะมันเราซ้อมน้อยก็เลยจะมีจุดบกพร่องหน่อยแต่ก็คือเดี๋ยวไว้จะร้องแก้ตัวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะพี่เคพี น้องนุ๊กเขามีของต้องขายครับเราต้องเกรงใจเขาด้วยนะน้องนุ๊กเขามีของต้องขายนะครับ รอนาวาตอบกลับใครอยากซื้อทักไปที่ร้านนาวาติดลมได้เลยครับผม <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอยากเห็นลูกฟังผมร้อยฟังเลยปะเอาไหมผมร้อยฟังเลยไหมร้อยฟังเลย
แสงดาวก็ยังพอใจแค่มีเธอ
ผมร้อยฟังรอบ ผมร้อยฟังเลยปะ
อยู่ตรงนี้ข้างๆ
อ้าวสวัสดีครับมา ชะ ฮิ วะ ฟังใช่ไหมพี่น้ำจัดเลยครับ ซื้อกันเลยนะ
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงาไม่รู้จะเอาอย่างไง แต่มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดี ตามจีบเหมือนคนโลกที่ฉันได้แต่คิดไม่ได้คบก็กลัวเกมมันจะจบโดนเธอนั้นลบจากใจ ถ้าเธอนั้นให้โอกาสโชว์ความสามารถได้